สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ มาเล่นกับน้องไบร์ทกัน น้องไบร์ทจะกลับบ้านเย็นนี้นะครับ จะกลับบ้านเย็นนี้นะครับ ก็กลับบ้าน4 วันก็มาอีกครับ มาอยู่กับผมเหมือนเดิม นะครับ เพราะ เสียงดนตรีตรงไหนเนาะ ก็เพชรไปนู่นครับ ไปทุ่งยั้งนะครับ ก็อยู่กัน3 คนนะครับพลอย น้องไบร์ทแล้วก็ผมครับ แล้วก็ป้าปางไป ลูกสาวไอ้ ลูกสาวของน้องลูกสะใภ้ของ น้องพลอยครับ ก็ตอนนี้บ่ายโมง 21นะครับ ก็ตอนนี้ก็ เวลาก็ไอ้นี่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมหยุดกล้องไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมเอาขนมมาให้กิน นี่ครับ คุณผู้ชม ขนมเลครับเดี๋ยวผมขอแกะซองขนมแป๊บนึงนะครับ นี่ครับแล้วผมขอกินแป๊บนึงครับ มือเดียวไม่สะดวกในการถ่ายนะครับ ก็กินขนมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ อ๋อนี่ไงเดี๋ยวผมจะเอามาให้ชิมนะ อร่อยมากเลยครับผู้ชม ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีครับ